เอาพริกหวานเอาเบิ้ง
บ่เหลือ
เอาเบิ่งกล้องไหมเคีย
อื้อฮือ
พริกหวานอืมหวานจ้วย เฮ้ย
อื้อฮือ
โอ้
ลุย อื้อฮือ
ไป
คำเดียวครับ อื้อฮือ มาครับมื้อนี้มีโอกาสดีๆมาแนะนำเขียงเนื้อใหม่ครับ มีเมนูเยอะแยะเลย
อืม
เออ อันนี้จิ้มจุ่มบ่ครับนี่
อย่ามาตายเฮาเด้
แจ่วฮ้อนจ้ะ
ครับ
อเฮาอยากอาย
แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน
เขาเรียกว่าแจ่ว
กันเฮางามมันสิบ่ว่า
มาครับมาทีมงานแม่น้องติ๊บครับผม
เคียลูกแปลกบ่
ไปเคลียร์น้ำจิ้มมื้อนี้
บ่เออไม่ก่อนเลย
เขาเอานะ
มาครับ โอ้โฮน้ำ
โอ้
โอ้
จิ้มสูตรใดครับนี่
อะไรอ่ะ
แม่นหยังดับพ้อยนี่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไอ้ถ้วยสีเขียวน้ำซุป
อ่ะๆเอาเนื้อ
อันน้ำเทใส่น้ำซุป
ถ้วยใหญ่อะน้ำซุปอันนี้น้ำจิ้มเรา
ดีกว่าเฮาเนื้อดีกว่า
อันนี้ใคร
หอยมันบ่มันบ่ได้ขายหอยมันขายเนื้อ
เจ้าเอาเบียร์วะ เจ้าเมามาน้ำมันหรอบ่หรือจังไหน
ว่ากินเราดงยาเนี่ย
โอ้ยตั้งนั้นเดี๋ยวเพิ่นเอาเบียร์มา
เอาเดี๋ยวเอาไปกับใคร
เดี๋ยวรอรอครับ
เอาเรานี่ไปข่อยซะเดี๋ยวแป๊บนึง
ซีฟูด
อ่ากว้างแล้ว
หอยมันใหญ่เนาะ
<laughs>
เจอหอยใหญ่ก็อ้ากวกตัว
ช้อน
อา ขอซดหอยก่อนนะครับผม
โอเค
รสหอย
เบิ้ล ๆ มักเบิ้ลครับ
เอาสอนเด้อมักผมเอาดีใส่เด้อ
ใส่ดีก็ได้บ่ครับนี่
น้ำจิ้มมันน่ะจ้ะน้ำจิ้มไอ้
เอาใกล้ๆครับ เอาใกล้ๆยั่วๆ
ใกล้ดิอีแม่
เบิ่งหอยแหน่ หอยยังดิ้น ๆ อยู่เลย มือสั่นครับ มือสั่น
ยายอาจารย์ไหมค่อยไหนโอ๊ยโทษ
เนี่ย มาครับ เกาหลีลุย อื้อฮือ
ไปนะ
คำเดียวครับ ยอก อ๋อ ลืมอันนี้ครับ หอมเจียวครับ อื้อฮือ
หอมเจียวไปทางเขา
แซ่บมาก มันจะมีกลิ่นหอมครับ
แม่เข้าไป
เปิดกระทะบ่เนาะบัดนี้โอ้กระทะ
กันครับ
ใช้ซอสแบบนี้ลงไปนะครับ น้ำจิ้มเหรอครับ
อ่าอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มจ้ะนี่ใส่ไป
อ้าวอยู่นี่ขายแกงหอนน้ำบ่
แม่น
เออเขาขายแก้วห่อนมายามมื้อเว้นก็ได้
โอ้อั่นกูไปซื้อแต่
หลายเขาก็แต่มันบ่เข้มข้นเขาก็เทใส่ลง
อืมอืม
แม่รู้ใจลูกก็ว่าจั่งซี้ตั่ว
อีกก็ได้
อืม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 
ไม่ทันเลย
อร่อยอร่อย
นะครับ รอ รอครับ ครับบรรยากาศร้านกลางวันน่ะสิสวยมากเลยทางพู้นเป็นทุ่งนาบ่ครับ
แม่จ้ะ ข้างๆนี้ก็สิเป็นป่าบกม่วงผู้ใดอยากบกม่วงอยากกิน
อืม
ย่ามเป็นสีงาม
เมียงบกม่วงก็ไปเลย
มีบักม่วงพร้อม
เยี่ยมเลยครับ
เลือกเอาเลยจ้าสายพันธุ์ไหน
ยามมื้อเว้น
กิน
อืม
ต้องการ
ส้มต่อได้เลยครับไผมานี่
แม่นจ้า
เออ
กันว่าบักหมูกูสิหัวแม่นคักๆเออ
ไฟแก๊สบัดนี้ สีคือมันบ่ ไม่สิว่าสีคือมันแม่นบ่
สุดจักบาทครับเนี่ย
อันนี้ชุดชุดใหญ่สามสามสามเก้าอันนี้ทานที่ร้านกลับบ้านสามร้อยชุดเล็กสองสองเก้ากลับบ้านสองร้อย
โลหนึ่งบ่ครับ ได้เนื้อพอโลอยู่บ่ เดี๋ยวเราต้องคิดค่าเครื่องปรุงค่าหยังครับ
เนื้อเนื้อเนื้อกับประมาณเกือบโลจ้ะ
อืมครับผม
เก้าขีด
โอ้ เยอะครับผม
แมน
โอเค
อืม
สุดใหญ่เลยครับผมจบ
แม่นจ้ะชุดใหญ่เนื้อเกือบโลออกไป
หมักหมูก็ไอ้พ่อยมันไปทางใด
เนี่ยทีเด็ดของโปรด
นั่นล่ะ
ผู้ใดเปิดเพลงอยู่หั่น
ไอ้เด็กน้อยซุมเขาเจ้าเอาเฟียงมาขายให้เถ้าแก่
เขาก็เลยนั่งกิน
แม่น
เสร็จแล้วผู้บ่าวกูไปทางใดล่ะ
อืม อันนี้ อันนี้ผักแพรวบ้านเรานี่ล่ะอันนี้ผักแพรว
นี่จังว่าผมสนใจ
ฮะ
ผักแพรวฮะ
ผู้บ่าวกูไปทางไหน
ใส่ผักเข้าที่มีผักบุ้ง
โอ้ยเขากำลังอะ
กาดขาวเนาะ
สนทนาออกมึงอย่าเป่าตัวเขา
แล้วก็มีแต่ผักงามๆครับ
อันนั้นไอ้
ก๋วยเตี๋ยวเด้
แม่กักบริเวณ
โอ้
ไอ้เคียมีผู้บ่าวแล้วบ่อยู่นี่
ไป
<laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> เอา
สู้นั่นล่ะกินจังซี่
ไอ้เคียกินก้อนหมู
เสือเด้เพิ่นซอยเสือซะให้
<laughs>
อ๋องามดีครับผม สดมากเลยเสือผักขี้ริ้วคันแท่นา
นั่นแหละคันอยากกินเนื้อสดๆมาเลย
ครับคันแท่นาครับ สดมาก
อืมแซ่บกว่าตัวนั้น
ปั๊บ
หัวมันก็คักเด้จ้า
มันก็
ของ
เอา
สูตรเราเก็บ
กูกูเอามาขวด
คุณแม่ก่อน
เขาเองเนาะ
น้ำเพิงกูส่งมาให้พ่อกูดอง
ซิมให้เบิ่งหนะครับเร็ว
กูไปร้อยเอาของพ่อกูเท
เข้มยังไง
ๆผมกินจุบ่เก่งคือกัน แต่สิซิมอยู่
ตับตับเธอ
ครับนะครับยั่วก่อนพริกเผ็ดบ่ครับนี่
พริกหวาน
พริกหวาน
จ้า
ว่า
<laughs> พริกหวานพริกหวาน ลองเบิ้งเอาพริกหวานเอาเบิ้ง
บ่เหลือ
เอาเบิ่งกล้องในเคีย
อื้อฮือ
พริกหวานอืมหวานจ้วย <laughs> เฮ้ย
อื้อฮือ
ตาย ตายเกียดตาย
อันนี้หยาบเลยครับนี่แต่มันแซ่บของนึงอยู่เอาละเริ่มครับ
บ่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 กินเลยเธอกินเลย
อืม เอาเปิดหม้อ
แต่คนตายก็ยังอยากนำ
แซ่บมากมันหนาวครับผมพอดีพี่ตากล้อง
ออกหอนฝืดๆเลย
อืม
อืมคือคักแท้วะ
ตอนฟดฟดเลย
นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อขาลังมันบ่ครับนี่
แต่เป็นมันเป็นเนื้อซอยจุ แมนครับเนื้อขาลัง
แม่นเนื้อขาลัง
โอ้คุณนาย
สีมันเลยบ่
เมื่อสังหารงัวนี่อย่าบอกนะว่ามันเป็น
เลยบ่แดง เสือแบบ
ง่วน่ะ
คนจับ
นี้คนเคย
ง่วน่ะ
บักจก
กินที่พี่
ง่วน่ะว่าเขียนไหนสีเตอร์คือกันหมดเนื้อขาลัง
ว่าแล้ว
แม่น
บ่บ่
อย่าบอกว่า
บ่ครับ นี่
ได้ต่างกัน
มันจับ
ครับเจ้าของ
แต
บักจก
เขียง
่แต่คนน่ะจะเบิ่งว่าอาจจะเป็นเนื้อเก่า
จับบักจกสับ อืม
เนื้อกลางคืน
ค้อนบ่
ครับผม
ประมาณนั้นแต่เนื้อ
เนื้อขาลัง
โอ้มือ
น่ะมันเป็นเนื้อ
นะครับผม
สังหาร เปิดเพลงสาธิตท่องจันทร์เดี๋ยวกูฟังแน่
มะเนื้อ
สาวจันกันกลัวอยู่
โอ
ไม่
บ่เลย
้เซ็นมาแล้วทางนี้
<laughs> ไม่ใช่มือสังหารใช่ไหมจ้า
ว่าคันคันมึงสิเอาผัวมาได้กูสิเปิด
เนี่ยวังสามหมอขาดร้านนี้ไม่ได้ครับถ้ามา ยิ้มหน่อยพี่เล็กยิ้มหน่อย โอเค
หัวใจ แม่เมื่อยหัวใจ มือซื้อไม่สองตัว ให้มันยางเขียวมันจะพูดหอดพี่นะเอฟเฟกต์กีตาร์นะอืมเพลงดีหลายนะ เออ พังไหม แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเอฟเฟกต์มือกีตาร์ข่อย คนก็แก่ เอฟเฟกต์ก็ยังเท่าอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บเดียว ซื้อลายเรียวร้านเนี่ย
เบาเบา เมื่อยามเธอเศร้าละฉันยงอ่อน หลายเอาพี่น้องอุดรจ้า
พอดี พอคงอารมณ์ละแต่งคงเยื้องกายกันนักแต่เพียงกายควายที่โบกที่ ความหนาวพัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่ทันยาม ชีวิตเยแลมนันนา ตั้งพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสนุกคนทำเก็บนำมาลายเพลง มาเตือนมาเตือนมาลายเพลงให้ได้จังหวะดี มายักยายักสายแล้วก็ดีสายดีกว่าดีให้ถึงละดีตะกา อ๋อ
แม่เต้นโหดเขาลงอีก โอ้โหลงยิงโหด
เมียพี่ไม่ชู ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ตั้งแต่รู้ข่าวพ่อมวยเก่า โควิดตัวอย่างที่จักรรั
ชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้ เออ ตรีแฟนตาซีแดน T K L T K E R R N B มีดับเบิลอีเทนมันร็อกยืนหนึ่งในปัตตภีแหวนเจอมานีมีแต่ปาร์ตี้ยกลองโผล่ออกมาเที่ยวกันได้ดีแย่ดีแย่ยกไปกับ
ครับวันนี้เราจะกินผัดมาม่านะครับผมรส
เอานี่ติดตามเดี๋ยว
ผัดมาม่ารสประเสริฐโรยพริกก่อนครับผม ไม่ต้องเติมอย่างไรครับเอาพริกกับความเปรี้ยวก็พอ รับรองแซ่บมาก
ที่เป็นลูกน้องลีน่าจังเลย
ตำรวจมา
ตำรวจมาสาวตำรวจมา
<laughs> ซานเอนเดเลส โอ้อันนี้มันเป็นผัดแบบขี้เมาแล้วครับนี่ ขี้เมากะเพรา
แบบที่หนูสั่งไป
เอาสีดีกว่าครับ ทางลาวดีกว่า
ว้าว
แซ่บมากเลยครับผม มันจะเป็นกินแบบ ผัด ผัดขี้เมาครับผมโอ้แต่ว่าเส้นนุ่มแบบหอมมากเลย ผัดด้วยเซียน น้ำพริกเยอะมากคำเมื่อกี้นี่เอานี่คำแซ่บครับคำนี้ กุ้งเยอะๆบอกสะใจครับมา สู่ Luk Esan ครับผม นี่ กุ้งครับ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมาก ปลาหมึก ปลาหมึก เปียกมะนาว
แต่เผ็ดเอสุดยอดครับผม
เนี่ยอร่อย
ชีวิตเออร่อยมากเลยร้านไหนวะ
ผัดมาม่าร้านรสประเสริฐ
ร้านไหน
มาม่าแบบเส้น
ร้านร้านไหนไม่เคยหมายถึงว่า
ร้านเนี่ย
เพิ่งมาเจอไอ้ร้าน โอ้สุดยอดเลย
เนี่ย
ชิว
ครับ
นี่ไงร้านร้านร้านรถประเสริฐโต้รุ่ง
เผ็ดสะใจเพราะว่าเติมพริกมันแซ่บอยู่แล้ว
เออ มันตัด
เผ็ดสุดสุดยอด
นะ ให้พี่เขาบรรยายหน่อย มึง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 อย่าอวยมาหากูสิ
สุดยอดเลยสุดยอด
ตัดได้
แต่ว่าเผ็ดมากเลย แต่ว่าสุดยอด โอ้
เผ็ดมาก
เจ้าพริก
แก้เผ็ดพี่แก้เผ็ดแก้เผ็ด
เธอพริกมา พี่พี่พี่คุณน้ำพี่พี่คุณน้ำลายย้อยเลย
มันกินดู
ให้ให้พี่อีกสักคำ ให้พี่อีกสักคำ
แก่เผ็ดแก่เผ็ด
พี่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 อย่าให้สิพี่
เป็นไงครับเป็นไงล่ะ
สาวมึงเอาน้ำให้พี่
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
เอาน้ำให้พี่กูหน่อย